ในคืนที่เมืองทั้งเมืองถูกปกคลุมด้วยความตายท่ามกลางเสียงกรีดร้องซากปรักหักพังและความจริงที่ถูกฝังซ่อนเอาไว้ใต้เงามืดขององค์กรยักษ์มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะได้เห็นความลับด้วยตาของตัวเองและหนึ่งในนั้นคือนักข่าวหญิงผู้กล้าหาญที่ไม่ใช่แค่รอดชีวิตจาก Raccoon City แต่ยังกล้าพอที่จะเปิดโปงความจริงทุกอย่างเธอชื่อว่า Alyssa Ashcroft และนี่คือเรื่องราวของหญิงสาวธรรมดาที่ต่อกรกับความชั่วร้ายอันยิ่งใหญ่เพื่อความจริงเพื่อความยุติธรรมและเพื่อตัวเธอเองในวันนี้ Raccoon Broadcast ก็อยากจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำความรู้จักกับนักข่าวสาวคนนี้ให้มากยิ่งขึ้นเพื่อเตรียมตัวพบกับเธออีกครั้งใน Resident Evil Requiem กันครับ ในยุคที่เมือง Raccoon City ยังเป็นเพียงเมืองอุตสาหกรรมเล็กๆที่สงบเงียบ Alyssa Ashcroft คือหนึ่งในผู้หญิงไม่กี่คนที่ไม่เคยกลัวที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่ไม่ชอบมาพากล อเลซ่าเป็นนักข่าวสาวชาวอเมริกันที่เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และใช้ชีวิตอยู่ในเมือง Raccoon City เธอทำงานกับสำนักงานข่าว The Raccoon Press ในฐานะนักข่าวสายสืบสวนเธอมีชื่อเสียงในหมู่เพื่อนร่วมงานว่าเป็นนักข่าวหัวร้อนที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อแรงกดดันเป้าหมายของเธอไม่ใช่แค่ตีข่าวแต่คือการเปิดโปงเรื่องจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสงบงามของเมืองนี้ชีวิตในวัยเด็กของเธอยังเป็นปริศนาไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเธอมาจากครอบครัวแบบใดแต่ความมุ่งมั่นในการขุดหาความจริงบ่งบอกว่าเธอเติบโตมากับความอยุติธรรมบางอย่างและนั่นอาจเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เธอกลายเป็นอเลซ่าในวันนี้ในช่วงเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม อเลซ่าเริ่มต้นงานกับ Raccoon Press และได้กลายเป็นเพื่อนสนิทกับเคิร์ตนักข่าวอาวุโสที่กำลังสืบสวนพฤติกรรมลึกลับของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งบนเทือกเขาอาเคลเคิร์ตรู้ว่าอเลซ่าไม่ใช่แค่นักข่าวมือใหม่เขาจึงชักชวนเธอให้เข้าร่วมการขุดคุ้ยคดีนี้ซึ่งไม่ใช่แค่การทุจริตธรรมดาแต่คือโครงการทดลองไวรัสที่ได้รับการสนับสนุนจาก Umbrella Corporation ผู้อำนวยการของโรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้นมีชื่อว่าอัลเบิร์ตเลสเตอร์ชายที่วันหนึ่งต้องตัดสินใจระหว่างจรรยาบรรณกับชีวิตของคนที่เขารักเขาได้รับข้อเสนอจาก Umbrella Corporation ให้ทำการทดลองกับยาต้นแบบชนิดหนึ่ง ทีไวรัส โดยอ้างว่ามันคือความหวังใหม่สำหรับผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายและเขาก็มีคนหนึ่งที่ต้องการปาฏิหาริย์แบบนั้นโดโรธีเรสเตอร์ภรรยาของเขาเองกำลังจะตายด้วยโรคมะเร็งอัลเบิร์ตไม่สามารถปฏิเสธได้เขาจึงเลือกยอมรับข้อเสนอและทดลองไวรัสกับภรรยาของตัวเองแต่ผลลัพธ์นั้นไม่ใช่การรักษา มันคือการกลายพันธุ์อย่างน่าสยดสยองจนโดโรธีได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตกระหายเลือดสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เคิร์ตเพื่อนนักข่าวของอเลซาเริ่มสืบเรื่องนี้ก่อน และเมื่อเห็นว่าเรื่องมันใหญ่เกินกว่าที่เขาจะรับมือคนเดียวได้ เขาก็ได้ชวนอเลซามาร่วมขุดความจริงที่ซ่อนอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนั้น แต่ทว่าการสืบสวนทั้งหมดกลับจบลงด้วยโศกนาฏกรรม เคิร์ตถูกโดโรธีเลสเตอร์ที่กลายเป็นอสุรกายสังหารอย่างโหดเหี้ยม อเลซาที่อยู่ในเหตุการณ์ก็แทบเอาชีวิตไม่รอด เธออยู่ใกล้ชิดกับความตาย ใกล้เกินกว่าที่ใครจะจินตนาการ และเธอก็เกือบจะเปิดโปงความลับของอัมเบล่าได้ทั้งหมด แต่แล้วความทรงจำของเธอกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ได้ลบเลือนหายไป อเลซาถูกลบความทรงจำโดยบุคคลลึกลับนามว่าเกรก มัลเลอร์ หัวหน้าทีมวิจัยของอัมเบล่าที่ใช้สารเคมีบางอย่างที่ไม่เคยมีในบันทึกใด เปลี่ยนความจริงที่เธอรู้ให้กลายเป็นความว่างเปล่า ไม่มีความตาย ไม่มีการทดลอง ไม่มีเสียงกรีดร้อง ราวกับว่าทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และความลับของอัมเบล่าก็ยังถูกปกปิดต่อไปอีกครั้ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ อเลซาได้รายงานข่าวเกี่ยวกับการปรับปรุงมหาวิทยาลัย Raccoon City University ซึ่งอยู่ภายใต้การสนับสนุนของอัมเบล่าที่นั่นเองเธอกลับพบว่า ดอกเตอร์เกรก มัลเลอร์ ชายผู้มีส่วนในการลบความทรงจำของเธอ ได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นผู้ดูแลมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อเลซาได้กลับมาใกล้กับโรงพยาบาลบนหุบเขาอีกครั้ง เธอได้รายงานคดีศพปริศนาที่ถูกพบเน่าเปื่อยอยู่ริมน้ำแถบโรงพยาบาล ซากศพนั้นเต็มไปด้วยร่องรอยของสารเคมีที่ไม่ทราบชนิด และอเลซาก็ตั้งข้อสังเกตว่าบริษัทบางแห่งอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทิ้งของเสียผิดกฎหมายลงแม่น้ำ อเลซารู้ว่าเธอเข้าใกล้ความจริงทุกที แต่เธอก็รู้ดีว่าในเมืองนี้ความจริงไม่ใช่สิ่งที่ใครๆอยากให้เปิดเผยในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เพียงไม่กี่เดือนก่อนที่ Raccoon City จะเผชิญหายนะ อเลซาได้เบาะแสใหม่เกี่ยวกับกิจกรรมต้องสงสัยในสวนสัตว์แรคคูนซู ซึ่งมีข่าวลือว่า อีเลียสมาติน ผู้อำนวยการของสวนสัตว์มีเอี่ยวในการลักลอบนำพืชพันธุ์หายากเข้ามาในเมือง ซึ่งอเลซาไม่ได้มองว่านี่คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม หรือคดีค้าของผิดกฎหมาย แต่เธอสงสัยว่าพืชเหล่านั้นอาจเกี่ยวข้องกับการทดลองชีวภาพของอัมเบล่าซึ่งเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนในหมู่นักข่าว แม้แต่เบนเบอร์โตลูชี นักข่าวจาก Resident Evil สอง ก็ลงพื้นที่เพื่อหาความจริงเช่นกัน แต่สุดท้ายเขาก็กลับพลาดโอกาส ส่วนอเลซ่ากลับอยู่ในจุดที่ใกล้เบื้องหลังของอัมเบล่ามากกว่าที่เธอเคยไปถึง ต่อมาจะเป็นเรื่องราวของเธอภายในเกม Resident Evil Outbreak File ทู ครับ โดย Scenario ของ Alyssa นั้นจะมีชื่อตอนว่า Flashback ซึ่งอยู่ในเนื้อเรื่องที่เราสามารถเลือกเล่นได้ครับ หลังโศกนาฏกรรมที่โรงพยาบาลบนหุบเขา ที่ซึ่งอเลซ่าเคยเกือบเอาชีวิตไม่รอดจากการสืบสวนเมื่อ ห้า ปีก่อน ตำรวจท้องถิ่นก็ได้เข้ามาตรวจสอบพื้นที่เกี่ยวกับความสยองขวัญที่เกิดขึ้น แต่ภายใต้เงามืดของอำนาจอัมเบล่า เรื่องราวนี้กลับถูกปิดเงียบ บริษัทโยนความผิดให้กับดรอัลเบิร์ตเลสเตอร์ ผู้อำนวยการของโรงพยาบาล ที่ได้ทำการทดลองผิดมนุษย์กับผู้ป่วย โดยหนึ่งในนั้นก็คือโดโรธีภรรยาของเขาเอง อัลเบิร์ตได้หลบหนีการจับกุม หายตัวเข้าไปในป่าทางเหนือ ส่วนโรงพยาบาลก็ได้ถูกสั่งปิดตาย แต่ศพของภรรยาของเขากลับถูกทิ้งเอาไว้ในซากอาคาร และไม่นานหลังจากนั้น เธอก็ได้กลายพันธุ์ กลายเป็นสัตว์ประหลาดพืชขนาดยักษ์ที่โหยหาทุกชีวิตที่เข้าใกล้ อัลเบิร์ตผู้สิ้นหวังเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตนี้คือภรรยาของเขา เขาจึงกลายเป็นฆาตกรสวมโม่ง มือถือขวาน และคอยดักฆ่าผู้คนและนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาบนหุบเขา ก่อนจะนำร่างของพวกเขาไปมอบเป็นอาหารให้กับภรรยาที่กลายพันธุ์ เรื่องราวใน flashback เริ่มต้นขึ้นเมื่ออลิซาที่มีความทรงจำบางส่วนถึงโรงพยาบาลดังกล่าว ได้หลบหนีการแพร่ระบาดของเชื้อทีไวรัสมาหลบภัยที่กระท่อมกลางป่า ซึ่งเป็นของด็อกเตอร์อัลเบิร์ตเลสเตอร์ เบื้องหน้านั้นเขาเป็นชายที่ใจดี เสนอที่พักพิงให้ และบอกว่าเขารู้เส้นทางลับที่จะพาผู้รอดชีวิตทุกคนหลบหนีออกจากเมืองได้อย่างปลอดภัย แต่เมื่ออเลซ่าและกลุ่มผู้รอดชีวิตเดินทางมาถึงสะพานแขวนกลางหุบเขา ปรากฏว่าอัลเบิร์ตก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และเมื่อทุกคนข้ามสะพานมาได้ไม่นาน สะพานก็ได้พังทลายลง ตัดเส้นทางกลับสู่เมืองอย่างสิ้นเชิง ทางรอดเพียงหนึ่งเดียวนำพาอเลซ่าและผู้รอดชีวิตมาสู่โรงพยาบาลร้างขนาดใหญ่กลางป่าที่เต็มไปด้วยเงามืดในอดีต ที่นั่นอเลซ่าต้องเผชิญหน้ากับฝันร้ายครั้งเก่า ซากความทรงจำอันเลือนรางในอาคารที่เต็มไปด้วยเลือด เธอถูกตามล่าโดยชายปริศนาสวมโม่ง ถือขวานไล่สังหารไม่เลือกหน้า เธอและผู้รอดชีวิตต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้ แมลงกลายพันธุ์ และพืชกินคนที่ปิดกั้นทางออก อเลซ่าจึงต้องรวบรวมเบาะแสและปรุงยาพิเศษ เพื่อจัดการกับพืชกลายพันธุ์นั้นให้สิ้นซาก เมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลง ร่างไร้ชีวิตของดอโรธีเลสเตอร์ก็ได้ถูกคายออกมาจากพืชประหลาดตรงหน้า และความจริงก็ได้ปรากฏตรงหน้าของเธอ ฆาตกรสวมโม่งผู้นั้น แท้จริงก็คือด็อกเตอร์อัลเบิร์ตเลสเตอร์ เขาหลอกผู้รอดชีวิตทุกคนมาที่นี่ เพียงเพื่อให้เป็นอาหารของภรรยาของเขา ในวินาทีสุดท้ายก่อนอาคารจะถล่มลงมาทั้งหลัง อัลเบิร์ตได้โอบกอดร่างไร้ลมหายใจของโดโรธีไว้แน่น ในวินาทีสุดท้ายเขาเลือกจะตายเคียงข้างเธอ ผู้ที่เขาเคยรัก และเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เขายังยึดเหนี่ยวเอาไว้ในโลกที่พังทลายส่วน Alyssa Ashcroft ที่รอดมาได้จากโรงพยาบาลฝันร้ายนั้น เธอก็ได้หลบหนีออกจาก Raccoon City ก่อนที่เมืองทั้งเมืองจะถูกลบออกจากแผนที่ตลอดกาล หลังจากฝันร้ายใน Raccoon City จบลง Alyssa Ashcroft กลับไม่ใช่คนที่เก็บความเงียบของเรื่องราวดังกล่าวเอาไว้ เธอได้เขียนบทความเปิดโปง Umbrella Corporation ในนิตยสารสืบสวนฉบับหนึ่ง ภายใต้ชื่อเรื่องอันสะเทือนใจว่า What is บี โอ ดับเบิลยู Blowing the Lid of this Horrifying Secret Project มันไม่ใช่แค่บทความธรรมดา แต่มันคือชนวนสำคัญที่จุดไฟให้เกิดการพิจารณาคดีแรคคูนที่ซึ่งยืดเยื้อนานถึง ห้า ปี และในท้ายที่สุดก็นำไปสู่การล่มสลายของ Umbrella Corporation แม้ทางรัฐบาลสหรัฐจะพยายามปกปิดทุกอย่าง ลบหลักฐาน ปิดผนึกข้อมูล แต่เสียงของอเลซ่านั้นกลับกลายเป็นหนึ่งในหลักฐานที่โลกภายนอกไม่อาจมองข้าม แม้จะมีคนเชื่อและอีกมากมายคิดว่าเธอพูดเรื่องเพ้อฝัน แต่ต่อให้ใครจะปฏิเสธความจริงมากแค่ไหน มันก็ไม่อาจลบความจริงได้ว่า เธอคือผู้หญิงคนหนึ่งที่กล้าลุกขึ้นยืนท่ามกลางเถ้าถ่านของความกลัว ทั้งที่รู้ดีว่าเรื่องนี้มันอันตรายแค่ไหน แต่เธอกลับเลือกที่จะไม่เงียบ ไม่หนี และไม่ยอมแพ้ เพราะถ้าไม่มีใครพูดความจริง ความยุติธรรมก็ไม่มีวันได้ลืมตา หลายปีผ่านไปเรื่องราวของเหล่าอาวุธชีวภาพหรือ บี โอ ดับเบิลยู ก็ได้กลายเป็นเพียงเรื่องลึกลับที่ไม่มีใครพิสูจน์ได้ แต่ในใจของอเลซาเธอรู้ดีว่ามันเคยเกิดขึ้นจริง และเธอก็คือคนหนึ่งที่ได้เห็นมันกับตา แม้จะเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญในสนามข่าว แต่ในด้านชีวิตส่วนตัวอเลซาก็มีอีกบทบาทที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง เธอได้มีลูกสาวชื่อว่าเกรซซึ่งเธอก็จะได้เติบโตขึ้นมาในเงาของความจริง ที่แม่ของเธอพยายามเปิดเผย และในที่สุดเธอก็เลือกเดินบนเส้นทางของความยุติธรรมเช่นกัน โดยกลายเป็นเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ในเวลาต่อมา แม้จะหายหน้าไปจากสื่อใหญ่ แต่ในปี สองพันสิบหก อเลซาปรากฏตัวอีกครั้งในฐานะนักข่าวท้องถิ่นของ ดาวีเดลี่ หนังสือพิมพ์ขนาดเล็กในเมืองชนบทที่รัฐลุยเซียนา บทความของเธอครั้งนั้นพูดถึงการหายตัวไปอย่างลึกลับที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตลอด สอง ปี ซึ่งมันก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Resident Evil เจ็ด นั่นเอง เป็นไปได้ว่าอเลซากำลังไล่ตามความจริงบางอย่างเกี่ยวกับคดีคนหายปริศนาอยู่ก็เป็นได้ หลังจากตัวอย่างแรกของ Resident Evil Requiem ถูกปล่อยออกมา แหม่ผมนี่แทบจะวิ่งออกไปกรี๊ดหน้าบ้านตอนตีสี่ทันทีเลย ถึงแม้ว่าแคปคอมเนี่ยจะหลอกเราด้วยความเหลี่ยมถึงสามรอบก็เถอะ แต่บอกเลยครับว่ารอบนี้เนี่ยมันของจริง จากตัวอย่างนะครับ เราจะได้รับบทเป็น Grace Ashcroft ลูกสาวของอเลซาที่ตอนนี้เติบโตมาเป็นเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ เต็มตัว และกำลังสืบคดีโรคระบาดปริศนาที่กำลังฆ่าชีวิตผู้คนอย่างต่อเนื่อง แต่แล้วในวันที่ดูเหมือนจะเป็นวันธรรมดาธรรมดา เธอกลับได้รับมอบหมายให้ไปตรวจสอบคดีปริศนาใหม่จากหัวหน้าหน่วยนาธานเดมซี ซึ่งเป็นคดีที่มีความเชื่อมโยงกับคดีที่เธอกำลังตามสืบอยู่ เขาได้มอบหมายให้เกรซไปยังสถานที่เกิดเหตุที่เรนวูดโฮเทลโรงแรมที่เคยเป็นข่าวอื้อฉาวเมื่อ แปด ปีก่อน แต่สิ่งที่ไม่ใช่แค่ข่าว คือความจริงที่ว่าสถานที่แห่งนั้นคือสถานที่ที่ Alyssa Ashcroft แม่ของเธอถูกฆาตกรรม นั่นคือจุดเริ่มต้นที่เกรซต้องหวนคืนสู่ฝันร้าย เพื่อเผชิญหน้ากับความกลัว ความเจ็บปวด และอดีตของตัวเองอีกครั้ง ซึ่งในตัวอย่างเกมเราจะได้เห็นใบหน้าของ Alyssa Ashcroft โผล่มาแวบหนึ่งในฉาก flashback ด้วยนะครับ ถึงจะเป็นภาพสั้นๆ แต่ก็ชวนให้รู้สึกว่านี่ไม่ใช่แค่การเอ่ยถึงเธอผ่านบทพูดเฉยๆแน่นอน และถ้าให้ผมกาวขั้นสุดเลยแล้วก็ มีความเป็นไปได้ว่าเราอาจจะได้เห็นเหตุการณ์ในอดีตที่อเลซ่ากับเคิร์ตแอบเข้าไปสืบความลับของโรงพยาบาลกลางป่า ก่อนที่ทุกอย่างจะจบลงด้วยโศกนาฏกรรมที่เธอเกือบเอาชีวิตไม่รอด ซึ่งถ้าในภาค Requiem เนี่ยมีฉากเหล่านี้ให้เล่นหรือให้ดูจริงๆ มันจะเป็นการเชื่อมเรื่องราวของ Resident Evil Outbreak เข้ากับไทม์ไลน์หลักได้อย่างลื่นไหล และยังเปิดโอกาสให้แฟนเกมยุคใหม่ที่ไม่เคยได้สัมผัสภาค Outbreak ได้รู้ว่าเรื่องราวของเกมในยุคนั้นไม่ได้เป็นแค่ spin-off แต่คือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ Raccoon City อย่างแท้จริง นอกจาก Alyssa Ashcroft ที่กลายเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญของภาค Outbreak แล้ว ดูเหมือนว่าการกลับมาของเมือง Raccoon City ใน Resident Evil Requiem จะไม่ใช่แค่การหวนคืนธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปครับ เพราะหลังจากที่ Capcom ปล่อยตัวอย่างแรกออกมา พร้อมกับข้อมูลเพิ่มเติมจากหลายสำนักข่าว เราก็ได้รู้ว่าหนึ่งในสถานที่สำคัญที่ Grace Ashcroft ตัวเอกของภาคนี้จะได้เข้าไปสำรวจก็คือ Rose Hill Chronic Care Center ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือ โรงพยาบาลแห่งนี้ไม่ได้เพิ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อภาค Requiem เท่านั้น แต่มันเคยปรากฏตัวมาแล้วในเกม Resident Evil Outbreak File ทู ในด่าน Underbelly มาก่อนนั่นเองครับ ดูเหมือนว่า Capcom เนี่ยกำลังจะค่อยๆดึงเส้นเรื่องของภาค Outbreak เข้ามาเชื่อมโยงกับจักรวาลหลักมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างอเลซาหรือสถานที่ต่างๆ ที่แฟนเกมยุค PlayStation ทู ต่างคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี และถ้าการปรากฏตัวของโรงพยาบาลโรดฮิลในภาคนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้น ก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเลย ที่เราจะได้เห็นเซอร์ไพรส์อื่นๆจากภาค Outbreak โผล่มาในเกมอีก หรือแม้กระทั่งตัวละครอื่นจากภาคนั้นอาจกลับมาปรากฏตัวด้วยก็ได้ แอบสารภาพตามตรงเลยนะครับว่าผมแอบหวังให้เควินไรแมนกลับมาเป็นหนึ่งในตัวละครหลักให้เราได้เล่น ในยุคที่ลีออนเนี่ยชักจะได้โชว์ตัวบ่อยเกินไปหน่อยนะ ผมว่ามันถึงเวลาของตำรวจผู้มีฝีมือคนอื่นแล้วแหละครับแหม่สงสัยจะได้แต่ฝัน อย่างไรก็ตามนะครับ ยังไม่มีคำตอบแน่ชัดว่าทำไมโรงพยาบาลโรดฮิลซึ่งตั้งอยู่ใน Raccoon City ถึงยังดูใหม่เอี่ยมและไม่ถูกทำลายจากขีปนาวุธ บางทฤษฎีคาดว่าโรงพยาบาลแห่งนี้อาจตั้งอยู่บนพื้นที่ห่างไกล เช่นบริเวณหุบเขาอาเคล หรือไม่ก็เป็นอาคารใหม่ที่รัฐบาลสหรัฐอาจสร้างขึ้นมาอย่างลับๆหลังจากเหตุการณ์ Raccoon City เพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างและเมื่อ Alyssa Ashcroft พยายามขุดคุ้ยความจริงเกี่ยวกับที่นี่เธอก็ได้กลายเป็นคนที่รู้มากเกินไปจนในที่สุดเธอก็ได้ถูกสั่งเก็บเหมือนกับประธานาธิบดีอดัมเบนฟอร์ดที่เคยจะเปิดโปงเรื่องราวของ Raccoon City ให้โลกได้รับรู้ในเกม Resident Evil หก ก่อนที่เขาจะถูกสั่งเก็บเช่นกัน ทั้งหมดนี้นะครับยังคงเป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้นนะครับความจริงเบื้องหลังโรงพยาบาลโรดฮิลและเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมเกรซถึงต้องกลับมายังสถานที่แห่งนี้อีกครั้งเราคงต้องไปหาคำตอบด้วยกันในเกมเต็มที่มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบหก ครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับถ้านอกจาก Alyssa Ashcroft แล้วมีตัวละครจากภาค Outbreak คนไหนบ้างที่คุณอยากเห็นเขากลับมาในภาค Requiem ก็คอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้เลยนะครับ และนี่ก็คือประวัติของตัวละคร Alyssa Ashcroft ทั้งหมดที่ทางเรานำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันในวันนี้ครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้ผมก็อยากขอขอบคุณชาวแรคคูนทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้และทุกการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น Super Thanks หรือการสมัครสมาชิกเป็นพลเมืองชาว Raccoon City ของเรากันนะครับการสนับสนุนของพวกคุณทุกคนคือแรงผลักดันที่ทำให้ช่องนี้ยังคงเดินหน้าต่อไปและถ้าคุณรักและคลั่งไคล้ Resident Evil ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์เจาะลึก lore เกมแบบนี้จากช่องของเราที่ Raccoon Broadcast กันนะครับและไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับชาว Raccoon ทุกคน